ถ้าพูดถึงคอลลาเจนหลายๆ คนอาจจะคุ้นหู แต่อาจจะไม่ได้คิดว่ามันสำคัญอย่างไร เรามาทำความรู้จักกับคอลลาเจนกันค่ะ ว่ามีความสำคัญมากแค่ไหน ร่างกายไม่สามารถขาดคอลลาเจนได้ คอลลาเจนมาจากภาษาลาตินคำว่า colla หมายความว่า glue คือกาว ส่วน gen ก็คือ producing คือการผลิต สรุปความหมายรวม นั่นหมายถึงว่าการผลิตกาวที่ยึดเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย ถ้าไม่มีกาวนี้ ร่างกายจะไม่สามารถเป็นรูปทรงที่ดูดีได้ คอลลาเจนเป็นโปรตีนเส้นใยชนิดหนึ่งที่มีกรดอะมิโนจำเป็น เป็นหน่วยย่อย ที่มีลักษณะเป็นเหมือนลูกปัดร้อยเรียงกันเป็นเส้นยาวๆ 3 เส้น และพันกันเป็นเกลียว คอลลาเจนจะมีทั้งหมด 28 ชนิดค่ะ แต่ว่าในร่างกายของคนเรามีคอลลาเจนมากที่สุดก็คือ Type 1 Type 2 Type 3 เทียบกับ 90% ของคอลลาเจนทั้งหมด Type 1 มีอยู่ที่ผิวหนังและเส้นเอ็น Type 2 มีอยู่ที่กระดูกข้อต่อต่างๆค่ะ Type 3 ผิวหนัง หลอดเลือด เส้นใยเนื้อเยื่อที่ตับ ปอด ม้าม หัวใจ และหลอดเลือด สรุปรวม คอลลาเจนจะมีอยู่ที่ผิวหนัง เส้นเอ็น กระดูก และกระดูกอ่อน ผม เล็บ ฟัน หมอนรองกระดูก กระจกตา เส้นเลือด ถ้าพูดง่ายๆ คอลลาเจนจะอยู่แทบทุกส่วนของร่างกาย เรามาดูโครงสร้างของผิวหนังที่มีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบค่ะ ผิวหนังชั้นบนสุด หรือที่เรียกว่า epidermis หรือหนังกำพร้าประกอบด้วยเส้นผม รูขุมขน ผิวหนังแท้หรือ dermis ชั้นนี้จะมีคอลลาเจนและอิลาสตินเป็นองค์ประกอบหลัก และยังมีเซลล์ที่มีชื่อว่าไฟโบรบลาสต์อยู่ในชั้นนี้เพื่อทำหน้าที่ในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนและอิลาสติน โดยร่างกายจะสามารถสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินได้เมื่ออายุยังน้อย แต่เมื่ออายุที่เพิ่มมากขึ้น การสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินจะลดน้อยลงมาก จึงทำให้เกิดการเหี่ยวย่น หน้าหย่อนคล้อย ผิวหนังไม่กระชับ เกิดริ้วรอย เกิดกระฝ้าจุดด่างดำ บ่งบอกถึงความชรา ดังนั้นเราจะต้องบำรุงเซลล์ไฟโบรบลาสต์ให้แข็งแรง เพื่อที่จะสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินได้ดี แต่เซลล์ไฟโบรบลาสต์ก็จำเป็นจะต้องมีวัตถุดิบที่ดี คือคอลลาเจนทานเสริมเข้าไป เพื่อที่จะสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกาย และอีกหนึ่งชั้นผิวหนังค่ะ นั่นก็คือ ชั้นใต้ผิวหนัง hypodermis ที่ประกอบด้วยเส้นเลือดไขมัน และคอลลาเจนก็ยังเป็นองค์ประกอบของข้อเข่า มีทั้งกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น กระดูกอ่อน หมอนรองกระดูก เนื้อหุ้มข้อ น้ำในข้อ กระดูก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ข้อเข่าเสื่อม ขาดคอลลาเจน จะเกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอ็นตึง เอ็นยึด ไม่ยืดหยุ่น เนื้อหุ้มข้ออักเสบ ความหนืดของน้ำในข้อลดลง กระดูกอ่อนที่ห่อหุ้มปลายกระดูกที่ข้อต่อ รองรับแรงกระแทก หรือที่เรียกว่าคอลลาเจนนี้ถูกทำลายทำให้เกิดการเจ็บปวดขณะเคลื่อนไหวหรือเสียดสี กระดูกงอกผิดรูปหรือขาโก่ง หมอนรองกระดูกเสื่อมและแตกหัก การหนาตัวของกระดูก ปลอกหุ้มข้อหนาตัว อาการเหล่านี้เมื่อเป็นแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดทรมาน คุณภาพชีวิตลดลง ถ้าจะรักษาก็อาจจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนเข่า ผ่าแล้วก็อาจจะใช้การไม่ได้เหมือนเดิม เคลื่อนไหวไม่ค่อยดี ไม่เหมือนกับเข่าดั้งเดิมของเรา เรามาดูว่าปัจจัยที่ทำให้คอลลาเจนลดลง ไม่ว่าจะเป็นอายุที่เพิ่มมากขึ้น ดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ มลภาวะเป็นพิษ PM 2.5 แสงแดดแสงสีฟ้า ความเครียด การบริโภคน้ำตาล อากาศแห้ง การขาดวิตามินซี การพักผ่อนไม่เพียงพอ ภูมิคุ้มกันลดลง และไม่ออกกำลังกาย ปัจจัยต่างๆเหล่านี้เราอาจจะหลีกเลี่ยงได้ยาก จึงทำให้เราเกิดความเสื่อม ความชราก่อนวัยอันควร เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว เราควรที่จะมั่นใจได้ว่า การที่เราจะเลือกทานคอลลาเจนเสริมเข้าไปนั้น จะต้องดีจริง ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ กินแล้วเห็นผล ต้องมีคอลลาเจน type 1 2 3 ต้องเป็นคอลลาเจนโมเลกุลที่เล็ก สามารถดูดซึมได้เร็ว ชนิดของคอลลาเจนใกล้เคียงกับคอลลาเจนในร่างกาย จึงจะนำไปใช้เป็นวัตถุดิบให้เซลล์ไฟโบรบลาสต์สร้างคอลลาเจนและอิลาสตินได้ดี มีส่วนผสมที่เป็นนวัตกรรมที่ได้รับการยอมรับทางการแพทย์ TIMELOCK Plus Collagen เป็นนวัตกรรมล้ำสมัย ด้วยส่วนผสมที่ถูกคัดสรรเพื่อการดูแลสุขภาพและความงาม Health and Beauty การดูแลกระดูกข้อต่อ Bone and Joint ชะลอความเสื่อมของเซลล์ทำให้ดูอ่อนเยาว์ Anti Aging ทำให้ผิวขาวกระจ่างใส Brightening ด้วยส่วนผสมที่อยู่ใน TIMELOCK Plus Collagen จุลินทรีย์บาซิลัสโคแอคูแลนช่วยปรับสมดุลลำไส้ทำให้ดูดซึมคอลลาเจนได้ดี จุลินทรีย์ชนิดนี้มีความแข็งแรงทนทานต่อความร้อนและกรดในทางเดินอาหารได้ดี รวมถึงยังมีอินูลินซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ช่วยดูดซึมสารอาหาร ควบคุมน้ำตาล คอเลสเตอรอล มาในรูปแบบนวัตกรรมซินไบโอติก คอลลาเจน type 1 นาโนคอลลาเจน มิกะคอลลาเจน คอลลาเจน type 2 shark cartilage นาโนคอลลาเจน มิกะคอลลาเจน และคอลลาเจน type 3 เปปไทด์คอลลาเจน นาโนคอลลาเจน นวัตกรรมล่าสุดของคอลลาเจนจากเกล็ดปลาทิลาเพียจากประเทศเกาหลี เป็น hydrolyzed คอลลาเจนเปปไทด์ที่มีอนุภาพระดับนาโนที่เล็กที่สุด มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายไม่ว่าจะเป็นไกลซีน ช่วยสร้างโปรตีน ช่วยเพิ่มการอุ้มน้ำของเซลล์ผิว โพลีน ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ บำรุงผิวพรรณ สร้างคอลลาเจนที่สำคัญต่อกล้ามเนื้อ ข้อและเส้นเอ็น ไฮดรอกซีโพลีน ช่วยฟื้นฟูและเสริมสร้างผิวพรรณ กระดูกอ่อน เล็บ ข้อต่อและกระดูก ไม่มีสารปนเปื้อน ช่วยบำรุงผิว เส้นเอ็น ข้อเข่าได้เป็นอย่างดี มิกะคอลลาเจน นวัตกรรมคอลลาเจนเกล็ดปลาจากประเทศญี่ปุ่น โมเลกุลเล็ก เป็นคอลลาเจนที่มีความเข้มข้นถึง 93% มีปริมาณ fibroblast growth peptide สูงเป็นอันดับหนึ่ง ช่วยสร้างไฮยาลูโรเนตทำให้ผิวกระชับ เต่งตึง อุ้มน้ำ ดูอ่อนกว่าวัย ช่วยกระตุ้นสเต็มเซลล์ สร้างคอลลาเจน type 2 ได้สูงกว่าคอลลาเจนจากแหล่งอื่นถึง 3.3 เท่า ช่วยบำรุงกระดูกข้อต่อได้เป็นอย่างดี Shark Cartilage คอลลาเจน type 2 จากกระดูกอ่อนจากปลาฉลาม จากประเทศออสเตรเลีย ให้สารมิวโคโพลีแซคคาไรด์ช่วยบำรุงผิวหนัง เนื้อเยื่อเกี่ยวพันเส้นเอ็น กระจกตา ช่วยเสริมสร้างกระดูกอ่อน เพิ่มน้ำที่ข้อต่อ ลดการอักเสบ ลดการปวดข้อ ช่วยทำให้เคลื่อนไหวตัวได้ดียิ่งขึ้น แคลเซียม ช่วยบำรุงกระดูกฟันให้แข็งแรง ช่วยลดการหดตัวของกล้ามเนื้อ ช่วยหัวใจ เส้นประสาททำงานได้เป็นปกติ ฟอสฟอรัส เป็นองค์ประกอบของกระดูกฟัน เยื่อหุ้มเซลล์ ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ รักษาสมดุลของค่า pH ในเลือด ซากุระ extract สารสกัดจากดอกซากุระสายพันธุ์คันซาน คานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น มีสารสำคัญ คาเฟโออีนกลูโคส และโคเซตินกลูโคไซด์ ช่วยบำรุงฟื้นฟูผิวได้เป็นอย่างดี ทำให้ผิวพรรณตึงกระชับ ช่วยเรื่องของกระฝ้าจุดด่างดำและลดริ้วรอย โดยอาศัยกระบวนการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไฟโบบลาสต์และการยับยั้งการเกิดกระบวนการไกเคชัน ไกเคชันคือกระบวนการเมื่อร่างกายได้รับน้ำตาลเข้าไป จะไปเกาะกับโครงสร้างของร่างกาย เช่น โปรตีน ไขมัน จึงเกิดปฏิกิริยาทางเคมี ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของรูปร่าง เซลล์ผิดรูปที่แข็งกว่าเดิม มีการยืดหยุ่นที่น้อยลง และทำให้อวัยวะเสื่อมเร็วขึ้น และก่อให้เกิดสารเร่งความชราที่มีชื่อว่า AGE Resveratrol พบมากในผักผลไม้บางชนิด เช่น องุ่นแดง แคนเบอรี่ มัลเบอรี่ เป็นซูเปอร์สตาร์ของ Anti Aging ช่วยย้อนเวลาให้ผิว ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอวัย ต้านการอักเสบ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง ผิวพรรณแลดูอ่อนเยาว์สุขภาพดี ผิวนุ่มฉ่ำเด้ง Resveratrol ยังช่วยชะลอการหดตัวของเทโลเมียร์ เทโลเมียร์คือส่วนที่อยู่ปลายสุดของ DNA ช่วยปกป้อง DNA ไม่ให้ถูกทำลายก่อนวัยอันควร ถ้าเทโลเมียร์ยาว อายุเราก็ยืนยาวและอ่อนเยาว์ และ resveratrol ยังช่วยกระตุ้นการทำงานของยีน ชะลอความชราที่มีชื่อว่าเซอร์ทูอิน ไนอาซินาไมด์วิตามิน B3 เมื่อเข้าสู่ร่างกายดูดซึมแล้วให้สาร NMN เป็นสารตั้งต้นของ NAD+ ถ้าในร่างกายของเรามีสาร NAD+ ในปริมาณที่มาก จะบ่งบอกถึงความอ่อนเยาว์ ช่วยให้อวัยวะที่เสื่อมลงกลับมาทำงานได้ดียิ่งขึ้น สารเซอร์ทูอินจาก resveratrol กับสาร NAD+ จากไนอาซินาไมด์ต้องมีคู่กันถึงจะออกฤทธิ์ได้ดี เห็นผลชัดเจนเรื่องของการชะลอความเสื่อมของเซลล์ เรื่องของความอ่อนเยาว์ ใน TIMELOCK Plus Collagen มีทั้งสารเซอร์ทูอินจาก resveratrol กับสาร NAD+ จากไนอาซินาไมด์ดังนั้นผู้ที่ทาน TIMELOCK Plus Collagen จึงเห็นผลได้อย่างชัดเจนและเห็นผลกว่า Dermaval superfood 9 ชนิดที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ที่ประกอบไปด้วย ทับทิม มังคุด อะเซโรลา คามูคามู หน่อไม้ฝรั่ง อาซาอิ coffee cherry บรอกโคลี กระเจี๊ยบเขียว ช่วยปกป้องคอลลาเจนใต้ผิวไม่ให้เสื่อมสลาย เรียบเนียน กระชับ ป้องกันการเกิดกระฝ้าจุดด่างดำและริ้วรอย ด้วยส่วนผสมที่กล่าวมาทั้งหมดนี้มีอยู่ใน TIMELOCK Plus Collagen ที่ใส่ปริมาณที่สูงเพื่อเห็นผลที่ดีกว่า TIMELOCK Plus Collagen มีคอลลาเจนครบ 3 ชนิด เป็นผลิตภัณฑ์ซินไบโอติก มีสารสกัดด้านนวัตกรรม ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล ไม่มีสารกันเสีย ไม่แต่งกลิ่น ไม่เติมสี อนุภาพเล็ก ชงง่ายละลายเร็ว ทานง่ายดูดซึมเร็ว แคลอรี่ต่ำ ชงได้ในเครื่องดื่มร้อนและเย็น นำไปเพิ่มคุณค่าให้กับน้ำผักและผลไม้ได้ ใส่ผสมเพิ่มในผลิตภัณฑ์ ชงดื่ม อาหารเสริมได้ทุกชนิด ทานวันละ1ช้อนปริมาณพื้นฐานกับน้ำ 100 ml แต่ถ้าต้องการเห็นผลดียิ่งขึ้น ทานวันละ2ช้อนกับน้ำ 200 ml ทานตอนเช้าท้องว่างและก่อนนอน และดื่มน้ำตาม 1 แก้ว TIMELOCK PLUS COLLAGEN ล็อกผิวสวย คืนผิวใส มั่นใจกระดูกแข็งแรง